เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีโคจรเดินมนส่งผลต่อดวงชะตาของท่านเป็นระยะเวลา 6 เดือน ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงกลับร้ายกลายดีอย่างฉับพลัน สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีและบูชาวัตถุมงคลเพื่อเสริมดวงชะตาให้เป็นมหารวยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมีนาคม 2564 ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ดวงหนึ่ง ซึ่งในทางระบบสุริยะจักรวาล ส่วนในทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะเนี่ยถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์เป็นเทพแห่งดาวบุญยฤทธิ์การเปรียบเทียบเนี่ยนะครับการพยากรณ์หมายถึงปัญญาศิลป์บริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดีนะครับในการโคจรของดาวพระพฤหัสบดีนี้นะในด้านโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะท่านจะสถิตในแต่ละราศีนะครับราศีละ1ปีนะและในแต่ละครั้งนะครับในแต่ละปีนี้ก็จะมีเกณฑ์การโคจรที่ผันผวนอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีมังกร นะครับตำแหน่งก็เป็นนิจจังบังคะในดวงชะตานะครับ ถือว่าคุณจะต้องเป็นคนที่หัวดีนะในดวงชะตา และดาวพระพฤหัสบดีนี้นะครับจะโคจรเดินมน การโคจรเดินมนเนี่ยหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ ช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างนะครับ บางทีก็ณจังงังบ้างนะณจังงังก็คือไม่เดินนะครับ ไม่รู้จะเดินไปไหนนะดาวพระพฤหัสบดีนี้จะส่งผลดีหรือร้ายกับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรเดินมนนะครับตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2564 ช่วงเวลา 11:48 น.นะครับจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับราศีกุมเป็นนรราศีในดวงชะตาก็จะส่งผลให้ราศีกุมเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์และเป็นอุดมเกณฑ์ชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงจะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับ บุญกุศลของคุณนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวย้ายคุณต้องเร่งรีบสร้างบุญสร้างกุศล นะครับรวมถึงทุกราศีด้วยเช่นกัน นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่านะในแต่ละลัคนาราศีของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพระพฤหัสบดีนี้จะอยู่ที่ราศีกุมนะครับโดยใช้ระยะเวลาประมาณ180วันหรือ6เดือนนะครับจะอยู่ตรงนี้ไป6เดือนเพราะฉะนั้นถือว่าคุณก็จะมีโอกาสอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ นะครับทำอะไรก็ให้รีบทำในดวงชะตาของคุณ นะครับและดาวพระพฤหัสบดีนี้ก็จะพักถอยหลังกลับมานะครับในวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับช่วงเวลา 5:32 น.พฤหัสบดีถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกร นะในดวงชะตานะครับก็มาอยู่สักระยะหนึ่งนะและดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายอย่างเต็มที่เลยนะครับเข้าสู่ราศีกุมก็คือในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะครับช่วงเวลา 22:11 น.นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพฤหัสบดีย้ายในช่วงนั้นนะครับถ้าวัดที่ไหนใกล้บ้านจัดพิธีสวดบูชาเทวดานพเคราะห์จำไว้เลยในวันที่ 8 นะครับพฤศจิกายน 2564 ให้ไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านของคุณได้เลยนะครับถือว่าเป็นมงคลเพราะเป็นดาวศุกร์เคราะห์ใหญ่นะครับดวงชะตาคุณจะได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอิทธิพลจากดาวพระพฤหัสบดีส่งผลย้ายในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างจะดีหรือร้ายในดวงชะตาของคุณในเดือนนี้นะครับก็จะมีดาวพระเคราะห์ซึ่งโยกย้ายราศีเนี่ยนะทั้งหมดก็จะมีพุธนะย้าย2ครั้งดาวอาทิตย์ดาวเกตดาวศุกร์แล้วก็ดาวพระพฤหัสบดีนะครับช่วงสิ้นเดือนเดี๋ยวก็จะมาไล่เรียงกันเลยตั้งแต่ดาวแรกกันก่อนเลยนะครับดาวพุธเนี่ยก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วเนี่ยโดยตำแหน่งก็เป็นจุลจักร นะในวันที่ 9 มีนาคม 64 เวลา 02:05 น.นะครับก็เข้าสู่ในภพ มรณะอยู่ในเรือนของดาว อยู่ในเรือนของพระราหูนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยในช่วงนี้ก็ถือว่าคุณต้องมีความอดทนนิดนึง นะครับอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรที่เข้ามาคุณในเรื่องของเอกสารต่างๆในเรื่องของคำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะของชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับช่วงนี้เนี่ยพี่น้องมักอาจจะมีเกณฑ์การห่างกันนะครับหรือบางคนอาจจะพลัดพรากจากกันก็ได้นะครับแต่คุณก็เป็นคนที่มีแผนการที่ลึกซึ้ง นะครับเป็นคนที่ลักษณะแบบน้ำนิ่งไหลลึก ดีนะครับในดวงชะตา นะแต่รายได้ของคุณเนี่ยกว่าจะได้มาแต่ละครั้งมักจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับกว่าจะได้เงินมานะในช่วงของเพื่อนฝูงและสังคมนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะมีเพื่อนน้อยนิดนึง นะครับให้คุณระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในเรื่องของเพื่อนต่างๆนะหรือในเรื่องของความวินาศความเสียหายต่างๆก็จะทำให้เกิดอุปสรรคปัญหา นะหรืออุบัติเหตุต่างๆนะครับช่วงนี้พยายาม ห่างจากเพื่อนนิดนึงนะไม่งั้น คือเพื่อนอาจจะพาไปเป็นมรณะหรือไม่ค่อยดี นะครับถ้าเพื่อนชวนไปนู่นไปนี่ไปนั่นในช่วงนี้หยุดไว้ก่อน อย่าค่อยไปนะอีกสักประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะในดวงชะตาเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้ถ้าเพื่อนชวนไปไหนอย่าเพิ่งไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมรณะสมชื่อนะเพราะเพื่อนเป็นเหตุมาดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายโดยตำแหน่งก็เป็นอุจจาวิราชนะครับดีในเรื่องของบุญกุศลมีโชคลาภเข้ามาในดวงคุณ ก็คือในวันที่14มีนาคม64เวลา 2 ทุ่ม 5 นาที นะครับดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวเจริญภพการเงินในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้นะครับอาทิตย์อยู่ในเดือนพระพฤหัสบดีเนี่ยส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณอาจจะเป็น ชอบความอบอุ่นนะครับและผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การรักใคร่เอ็นดูดีในดวงชะตาของคุณ นะครับในช่วงนี้คุณจะเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาเป็นคนที่มีใจบุญสุนทาน นะครับเพราะการหมั่นในศีลธรรมของคุณจะทำให้ฐานะทางการเงินเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับ จับจ่ายอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดในดวงชะตานะครับมีสติปัญญามีความสามารถนะแล้วก็มีความสามารถในการอย่างรู้นะครับมีเซนส์ลางสังหรณ์ในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ด้วยเช่นกันในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาที่ดีในดวงของคุณ นะครับเพราะดาวอาทิตย์อยู่ในภพสู่พระเนี่ยในเรื่องของการเงินต่างๆหรือรายได้และผลประโยชน์ของคุณเนี่ย นะรายได้ของเจ้าชะตานะครับก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมนะที่ดีอย่างมากเลย นะครับในเรื่องของการเงินการทองเครดิตดีทำธุรกรรมก็ผ่าน นะเพราะว่า statement ของคุณเนี่ยดีนะเวลาเขาเช็คเนี่ย นะว่าโอ้ยเงินเข้าล้าน500,000 10 ล้านอะไรเงี้ยเข้าทุกวันทุกวัน statement ของคุณดีนะครับมาดาวต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะก็คือดาวพระเกตุนะครับ ดาวพระเกตุเนี่ยจะโคจรย้ายราศีเนี่ยนะครับก็เข้าสู่ในภพพันธุเนี่ยในวันที่17มีนาคม64นะครับเวลา 22:46 น.นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยก่อนดาวเกตย้าย คุณจำไว้เลยนะ8 3 9 8 8 โอเคนะมาพูดถึงในเรื่องของเกตของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณเนี่ยนะครับดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านมาอยู่ที่ภพพันธุ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามสวดมนต์นะครับทำบุญไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนิดนึงก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณเนี่ยจะช่วยเหลือให้คุณประสบผลความสำเร็จนะในสิ่งที่คุณคิดและปรารถนานะครับ แล้วก็ดาวเกตอยู่ในภพนี้นะครับก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยบางทีก็มักอยู่ไม่ค่อยติดที่นะครับมีเกณฑ์การเดินทางพักถิ่นต่างๆแดนไกล นะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบโดดเดี่ยวในช่วงระยะเวลานี้ไม่ยอมพึ่งญาติพี่น้องนะครับมาดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์เนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วโดยตำแหน่งเขาเป็นมหาอุด ในวันที่ 19 มีนาคม 64 เวลา 11:01 น.นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวศุกร์ก็เข้าสู่ในภพสู่พระ ภพสู่พระคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง นะครับเรียกว่าความสุขในครอบครัวด้วยเช่นกันในดวงชะตาคุณดาวศุกร์อยู่ในเรือนพระพฤหัสบดีส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เก็บอารมณ์ความรู้สึกได้ดี ไม่มีใครรับรู้ถึงความรู้สึกของคุณว่าชอบหรือชังนะครับในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะเป็นคนที่อ่านใจได้ยากนิดนึง นะในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวศุกร์นี้ก็เป็นดาวเจริญภพราภะและเป็นดาวเจริญภพพันธุ นะครับมาอยู่ในภพนี้ยังไงในเรื่องของครอบครัวของคุณเนี่ยก็จะมีความแฮปปี้ มีความสุขที่ดีในดวงชะตา นะครับชีวิตคุณเนี่ยเป็นคนที่สร้างตัวนะครับด้วยตัวเองนะโดยไม่ขอความช่วยเหลือจากใครแม้กระทั่งพี่น้อง แต่คุณก็เป็นคนที่มีโชคดีช่วยให้ประสบผลความสำเร็จในการสร้างหลักฐาน ฐานะต่างๆที่มั่นคง ช่วงนี้คุณก็จะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับจะมีความเลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนาอีกด้วยนะบ้านที่อยู่อาศัยของชาวราศีกรกฎเนี่ยจะดูดีดูใบดูสวยดีในดวงชะตาถ้าทำธุรกรรมในเรื่องเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะประสบผลความสำเร็จได้มากได้เยอะด้วยเช่นกัน นะครับรวมถึงในเรื่องของโชคลาภที่เข้ามาส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากสังคมทั่วๆไปชีวิตดีขึ้นอย่างมากในดวงชะตาคุณ นะครับแสดงว่าคุณมีเกณฑ์หรือมีโอกาสนะครับที่จะถูกลอตเตอรี่นู่นนี่นั่น นะประสบผลความสำเร็จมีความสุขหรือคุณอาจจะถูกลอตเตอรี่ทางไกลก็ได้ต่างถิ่นต่างแดนนะอย่างที่เขาถูกต่างประเทศแต่ถูกจนลืมไปเลยเงี้ยลืมใช้เงิน <laughs> ดีนะอย่างมากในช่วงนี้นะครับมาพูดถึงดาวต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธนี่จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะครับตำแหน่งเป็นประเป็นนิด นะ ไปร่วมกับดาวศุกร์บันเทิงแน่เลยนะดวงคุณ ในวันที่ 26 มีนาคม 2564 นะครับเวลา 13:45 น.นะครับดาวพุธเนี่ยก็มาอยู่ที่ภพสุภะโดยตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทด้วยเช่นกัน นะครับ คือในช่วงนี้เนี่ยนะคุณต้องระวังในเรื่องของการผิดศีลผิดธรรม นะไม่เข้าตามตอกออกตางเหล่าเต็งอันเนี้ยไม่ถูกในดวงชะตา นะครับมันจะเป็นเหตุให้คุณเนี่ยดวงไม่ค่อยดีนัก และจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยเช่นกัน ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับคือพูดง่ายๆอ่ะตรงๆนะเรื่องเมาส์แตกนะครับอย่างที่อะไรนะชอบเป็นข่าวเรื่องอะไรดราม่าดราหมาอะไรนะเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาว ต่างๆไม่ค่อยดี นะต้องระมัดระวังไว้ด้วยสาชะอยู่ในภพสู่พระเนี่ยหมายถึงสังคมช่วยเหลือสนับสนุนให้เจ้าชะตาเนี่ยมีชื่อเสียงประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตา นะครับและอย่าลืมมาเป็นวินาศสู่พระความเสียหายต่างๆทำให้คุณประสบผลความสำเร็จด้วย มันจะเสียหายแบบไหน นะครับหรือบางคนเช่นเดิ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 นตกท่อดังขึ้นมาอะไรเงี้ย <laughs> มันดังแบบแปลกๆเลยนะให้คุณระมัดระวังไว้นิดนึงแล้วกันนะครับในช่วงจังหวะนี้นะแล้วร่วมกับดาวพุธด้วยก็ร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วยก็บันเทิงเลยนะครับในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ใจอ่อนชอบช่วยเหลือคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีสตินะสติมีสตังก็ต้องมีด้วยนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็เป็นดาวที่สำคัญนะของชาวลัคนาราศีกรกฎ นะโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรเดินมนนะครับในวันที่ 29 มีนาคม 64 เวลา 11:48 น.นะครับดาวพฤหัสบดีก็ไปอยู่ในภพมรณะนะครับอยู่ในราศีกุมในดวงชะตาตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทนะรวิภุมมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุธ9จันทร์กับชีวาเป็น8ศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มนะครับชีวิตคุณในช่วง6 เดือนนี้มันจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของความรัก นะในเรื่องของงานก็ได้คู่สัญญาก็ได้ นะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านจะเจ็บปวดไม่สบายนะครับหรือดวงชะตาของคุณเนี่ยนะเวลาถ้าคุณไปหาหมอเนี่ยนะครับคุณจะต้องตรวจเช็ค ให้ดีมากต้องหามากกว่า1หมอ นะอาจจะต้องไป หมออีกโรงพยาบาลหนึ่งเพื่อเช็คให้แน่ให้มั่นใจก่อน นะครับว่าดวงชะตาคุณป่วยเป็นอะไรกันแน่นะบางทีบางครั้งนี่มันจะหาสาเหตุไม่พบ นะครับจะมีปัญหาในเรื่องของการรักษาพยาบาล นะแต่ ถ้าใครถามในเรื่องของการทำศัลยกรรมตกแต่งนะครับในช่วงระยะเวลานี้ยังไม่ควรนะครับชาวราศีกรกฎนะเพราะฉะนั้นคุณในช่วง6 เดือนนี้ต้องรอก่อน นะครับยังไม่ควรที่จะไปทำศัลยกรรมไปฉีดโบท็อกไปทำอึมอะไรในช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีนะ ในดวงชะตาดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพมรณะหมายถึงเป็นคนที่รักความสงบนะครับในดวงชะตา นะเป็นคนที่ซ่อนคมนะครับมีความคิดที่ฉลาดอาจจะแกมโกงไปนิดนึง นะในดวงชะตาดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับก็ไม่ถึงกับเสีย นะท่านบอกท่านให้การเว้นไว้ นะครับถือว่าเสียไม่มากในดวงชะตาเพราะฉะนั้นคุณจะต้องอยู่ให้เป็นนะครับคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ ถึงจะดีในดวงชะตาของคุณนะ อย่าโอเวอร์จนเกินไปนะครับต้องอยู่อย่างสมถะนะแล้วก็ชีวิตคุณก็จะสามารถรอดพ้นปลอดภัยได้ นะครับในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะดาวแห่งคุณงามความดี นะครับศีลธรรมมันเป็นมรณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ในช่วงนี้คุณอาจจะเลื่อมใส นะครับในศาสนาหรือประเพณีที่ผิดๆนะครับมักจะขาดธรรมะในใจในเรื่องของชื่อเสียงในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ ครับการดำเนินงานหรืออาชีพต่างๆก็จะเกิดความยุ่งยากสับสน นะครับบางครั้งคุณก็อาจจะใช้ อุบายเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิง นะฮะ ในช่วงเวลานี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณจะต้องรักษาในเรื่องของเครดิตให้ดีอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ในเรื่องของอริและศัตรูก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับถ้าใครจะคิดจะเป็นปัญหา เป็นศัตรูกับชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณก็ต้องคิดดูให้ดีๆนะ ปัญหามันเกิดอยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายท้ายสุด นะอริหรือศัตรูก็จะมรณะไป นะในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎคุณต้องอยู่ในศีลในธรรมเข้าไว้ดีที่สุดสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนอื่นนู่นนั่นคุณทำในสิ่งที่ดี เพียงแค่นี้ก็พอแล้วนะของชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับนะแต่สิ่งที่สำคัญเลยดาวเสาร์เล็งลัคนาคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคุณจะต้องอดทนให้มากนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่คุณทนได้อยู่แล้ว นะครับในดวงชะตาในเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะในช่วงระยะเวลานี้ นะครับมีเกณฑ์ที่จะเลิกลาหย่าร้างกันสูงด้วยเช่นกัน นะครับคือดวงของคุณเนี่ยนะดาวพฤหัสบดีย้ายในครั้งนี้ นะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งนะเป็นราศีที่ต้องอดทน และต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษในการใช้ชีวิตของคุณ นะครับโดยความไม่ประมาทและละเอียดรอบคอบที่ดีนะ เพราะฉะนั้นถ้าคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็เลิกลาจบกันไปจากกันด้วยดีในดวงชะตา นะครับในเรื่องของความรักนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับที่ดาวพระพฤหัสบดีเดินมนนะครับแต่ก็ให้คุณ เตรียมพิธีจัดพิธีนะครับไหว้รับส่งนะที่บ้านของคุณเล็กๆนะครับที่หิ้งพระของคุณนะก็ถือว่าเป็นสื่อกลางนะให้คุณเตรียมผลไม้19ผล นะครับธูป19ดอก นะให้คุณก็ตั้งว่านะโม3จบนะครับแล้วคุณสวดพระคาถาบทนี้นะ อิติปิโสภควาพระพฤหัสบดีจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพราพังพระวันตุเมนะครับ ข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบันขอที่บุญกุศลนี้ขอถวายแด่องค์เทวดาพระพฤหัสบดี ขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งขึ้นไปและจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพร โชคลาภนะครับให้กับข้าพเจ้า ชื่ออะไรคุณก็บอกชื่อท่านไป นะครับแล้วคุณก็ขอพรได้เลยนะก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับผ่อนหนักให้เป็นเบา นะในดวงชะตาสวด19จบนะครับอย่าลืมนะต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยนั่นในวันที่13มีนาคม64เวลา 16:56 น.พระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีกุมในภพมรณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรเดินทางไกล นะครับระวังการเจ็บป่วยไม่สบายการมรณะ ต่างๆการพลัดพรากสูญเสียต้องระมัดระวังไว้ด้วยในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็พระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์เพ็ญในวันที่29มีนาคม64เวลา 01:51 น.เพ็ญอยู่ที่ในภพสัชชะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้การติดต่อสื่อสารต่างๆการเดินทางนะครับสื่อสังคมจะเป็นผลดีต่อเจ้าชะตา นะถือว่าจะมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะมาต่อในแต่ละวันนะครับที่สำคัญนะ ในวันที่5มีนาคม64ดาวพระจันทร์นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกรกฎเองนะ ทับกับดาวพระเกตุเนี่ยเวลา 8:54 น.นะเพราะฉะนั้นนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดอารมณ์มักร้อนเร็วเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลง นะครับหงุดหงิดง่ายว่าหงุดหงิดง่ายช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับอย่าคิดมากนะในวันที่9มีนา64นะครับดาวพระจันทร์ทับกับดาวเสาร์ เวลา 22:13 น.ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะครับเกี่ยวข้องกับสายตานะโจรภัยต่างๆหรือมีเรื่องวิวาท ในช่วงนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับและดาว ในวันที่11มีนาคม64จันทร์ทับดาวพฤหัสบดี 01:08 น.ก็มีโอกาสได้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับส่วนหนึ่ง และดาวจันทร์ทับดาวพุธนะเวลา 15:09 น.ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าดีมีมิตรมหาสูมีเสน่ห์นะครับจะได้ลาภด้วยเช่นกันนะอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะประจำเดือนมีนาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนอดทนนะ ดาวพฤหัสบดีไม่ได้เล็งลัคนาคุณแล้วเนี่ยนะครับคือต้องดีด้วยตัวของคุณเอง นะครับคุณจะไปหวังพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยได้นักนะครับต้องอดทน นะในดวงชะตาของคุณ นะครับให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายการรักษาพยาบาลนะสุขภาพเวลาคุณไปหาหมอก็ เช็คให้ดีนิดนึงมากกว่า1หมอ นะครับแล้วก็สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเป็นสำคัญ จำไว้เลยนะครับในดวงชะตาเนี่ยเสาเพ่งเล็กล้างแล้วอาสุราภูมิเมนอัสดาจันทร์ว่าไว้จันทร์เป็น11แก่ราหูเล่าอาภัพอาพาธให้โทษแท้ประเหินหิน เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับบางทีเนี่ยคุณอาจจะสูญเสียของรัก นะหรือ <laughs> เสียญาติผู้ใหญ่ ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎถือว่าคุณรู้แล้วรู้ก่อนแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นคุณจะได้ไประมัดระวังในสิ่งต่างๆนะครับโอเคก็ถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับหรือจะมาบูชาเสริมดวงชะตาเพื่อเป็นสิริมงคล ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สาธุพุทธสังมินาชาริติพระศรีวลีเถระพระอรหังสัพพะระพังปราสิทธิเตสาธุ